แม่ทุกคนคะ ศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก มันจะไปจบยังไงนี่แอนก็อยากที่จะรู้เหมือนกันนะคะ คือเปิดฉากมาเร้าใจมากๆอ่ะ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย เขาก็จะเคลียร์ใจกันได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่แอนก็ไม่อาจจะคาดการณ์ได้นะคะ เหมือนอย่างกรณีเรื่องของไร่ภูนับดาวน่าเปิดฉากอย่างเร้าใจเหมือนกัน สุดท้ายเงียบกริบ เรื่องที่สปก.ของคุณอนุทินเนี่ย ดูเบาไปเลยนะคะ เมื่อเทียบกับเรื่องนี้ เรื่องที่ ดี เอส ไอ เนี่ย กำลังจะจัดการอ่าคือเว็บไซต์ของเป็นเว็บไซต์ข่าวนะคะ The Bangkok Insight เนี่ย เขาได้มีการเปิดเอกสารลับค่ะทุกคน เป็นเอกสารที่ ดี เอส ไอ เนี่ยส่งไปให้กับกกต.กรณีที่มีการร้องเรียนว่าสวชุดปัจจุบันเนี่ยมีการฮั้วนะคะ ก็เป็นการประสานงานกันแหละระหว่างองค์กรในคดีนี้ โดย ดี เอส ไอ เนี่ยรับคดีอาญาไปดำเนินการแล้วก็บอกว่าได้สอบสวนพยานหลักฐานที่ชัดเจนแล้ว นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ที่เขาเอามาเปิด นี่ทุกคน นี่เขียนว่าลับที่สุดด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนว่า ลับด่วนที่สุด เออ นี่ให้ให้ดูแค่นี้แหละค่ะ เนื้อหาก็คือประมาณนี้แหละ ทีนี้ พอมันมีเรื่องราวแบบนี้ออกมาใช่ไหมคะ เหล่าบรรดาท่านท่านสวทั้งหลายนี่ตั้งโต๊ะกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ นำโดยท่านประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาก็เรียกว่ามากัน เกือบครบอะในสายสีอะไรก็รู้กันอยู่เนี่ยนะคะ เขาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงเลยนะ ที่ ดี เอส ไอ เนี่ย รับเรื่องสอบสวหกเจ็ดเป็นคดีพิเศษ โดยบอกว่า ดี เอส ไอ เนี่ย ไม่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเออแล้วก็ยืนยันว่าสวเนี่ยมาถูกต้องตามรัฐธรรมนูญนะคะ หนึ่งในสวท่านหนึ่งนี่ก็ซัดแรงอยู่นะพันตำรวจเอกกอบเนี่ยย้ำเลยว่าสวปัจจุบันเนี่ยมาโดยรัฐธรรมนูญนะไม่ได้มาโดยสมาคมหรือว่าอ้างยี่เพราะว่าข้อหาเขาร้ายแรงอ้างยี่ซ่องโจรเลยนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นนี่มันเกินเลยจากข้อเท็จจริงนะ สภาครม.องค์กรอิสระแล้วก็หน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายเพื่อความสงบเรียบร้อยของประเทศ การมากล่าวหาว่าองค์กรของรัฐที่ใช้อำนาจนิติบัญญัติแทนประชาชน เออใช่แต่อย่าบอกว่ามาจากประชาชนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปเลือกนะถ้าเราไม่ได้สมัครอะแต่เอาล่ะเขาบอกว่า ใช้อำนาจนิติบัญญัติแทนประชาชน เป็นกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี่มันคือการใส่ความนะ บอกมันผู้ใดก็ตามที่ใส่ความสวทำให้เกิดความเสียหายบั่นทอนความเชื่อมั่นในกระบวนการนิติบัญญัติคนที่ทำต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองกระทำทั้งหน่วยงานของรัฐผู้บริหารบ้านเมืองนี่ต้องรับผิดชอบในการกระทำของตนเอง ส่วนผู้ร้องที่เคยเข้ากระบวนการคัดเลือกเป็นสวแต่เข้ามาไม่ได้เนี่ยแล้วมากล่าวหาว่าเป็นกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องมองย้อนกลับไปนะว่าท่านน่ะ ทำตามกติกาแต่ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออก็มากล่าวหาว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายดังนั้นก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะคะ พันตำรวจเอกกอบนี่ยังบอกอีกนะคะว่าขณะนี้นี่มีกระบวนการจัดตั้งเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญในวิธีการฉ้อฉลเพื่อทำให้เกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญทั้งนี้รัฐธรรมนูญที่ใช้ปัจจุบันแก้ปัญหาวิกฤตรัฐธรรมนูญก็คือให้คนดีเข้ามาปกครองบ้านเมืองนะแต่กลับมีกระบวนการนี้กลับมาเพื่อทำให้เกิดวิกฤตทำให้คนเนี่ยกระด้างกระเดื่องดังนั้นสวต้องอยู่นี่เพื่อให้การดำรงอยู่ของกฎหมายนี่เป็นไปอย่างผาสุกสงบเรียบร้อยดังนั้นใครบังอาจที่บิดเบือนฉ้อฉลต้องรับผิดชอบนะ สื่อก็เลยถามค่ะว่านี่ท่านคะมองเป็นเกมการเมืองหรือเปล่า พันตำรวจเอกกอบบอกเลยว่าการใช้ข้อกฎหมายอ้างอิงเพื่อดำเนินคดีกับสวเนี่ยมันไม่ตรงข้อเท็จจริงนะคือกลุ่มคนที่ทำเนี่ยมีรัฐมนตรียุติธรรมด้วยดังนั้นมองได้ว่าเป็นเรื่องของเกมการเมืองนี่ชี้เป้าไปเลยจ้ะเกมการเมืองนะจ๊ะ โดยเฉพาะ การกล่าวอ้างข้อกฎหมายว่ามาด้วยโดยไม่ชอบคือการใช้กฎหมายเพื่อสร้างปัญหาต่อการปกครองบ้านเมือง พันตำรวจเอกกอบบอกอีกค่ะว่ามีกลุ่มคนไม่สำนึกนำพาไม่เคารพกฎกติกากฎเกณฑ์การปกครองบ้านเมืองเพื่อสร้างให้เกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญการใช้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหกมาอ้างว่ากลุ่มที่สมัครสวที่รับรองจากกกตแล้วเนี่ยว่าไปยุยงปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบละเมิดกฎหมายบ้านเมืองหากมองโดยหลักของกฎหมายที่ถูกต้องคนที่ทำเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่สวนะแต่คนที่ทำเนี่ยคือคนที่กล่าวหานำเรื่องไปสู่ ดี เอส ไอ คือคนที่ขัดขวางความมั่นคงบั่นทอนระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยกรณีที่ ดี เอส ไอ หรือรัฐมนตรียุติธรรมกล่าวอ้างเนี่ยถือเป็นการบิดเบือน ฉ้อฉลอำนาจตามรัฐธรรมนูญเรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในบ้านเมืองนี่พันตำรวจเอกกอบว่าแบบนี้นะคะบางคนอาจจะบอกว่า เออก็ไม่ควรที่จะมีสวแบบนี้หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะก็คือหมายถึงว่า เอาของท่านเอ้ยอย่ามาใส่ความเห็นในข่าวเอาใหม่นะคะ พันตำรวจเอกกอบบอกว่าอ่านี่มันจะเกิดปัญหารอบด้านนะเช่นกรณีปัญหาที่รัฐมนตรีจะแก้ไขเนี่ยมีจำนวนมากแต่กลับทำกระบวนการที่บั่นทอนฝ่ายนิติบัญญัติรัฐสภาเนี่ยเป็นองค์กรใช้กฎหมายนิติบัญญัติแทนประชาชนจะมายุแยงยั่วยุปลุกปั่นประชาชนให้ปั่นป่วนแล้วก็กล่าวหาฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยแสดงว่าบ้านเมืองนี้มันไม่มีการปกครองโดยใช้กฎหมายเมื่อไม่มีการปกครองโดยกฎหมายจะใช้หลักอะไร ใช่ค่ะ คือ ก็แม่ไม่อยากจะใส่ความเห็นในข่าวเลยเราไม่ใส่ดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัย ต่อ จะใช้หลักอะไรในการบริหารประเทศอยากรู้จะแก้ปัญหารอบด้านชายแดนยังไง มันเกี่ยวตรงมาตรงนี้ได้ยังไงอะจะให้ต่างชาติมาชี้นำแก้ปัญหาให้กรณีมีคนต่างด้าวที่มาทำผิดกฎหมายในประเทศเนี่ยจู่ๆก็สั่นคลอนในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ยกฟ้องคดีสำคัญเช่นคดีตู้ห่าวอ่านี่ชี้เป้าชี้เป้าเลย ไปจัดการตู้ห่าวก่อนไหมว่างั้นเถอะนะคะ นี่เป็นตัวอย่างเล็กๆนะที่ใช้อำนาจทุจริตในเชิงประจักษ์นะพันตำรวจเอกกอบยังบอกว่าเป็นการกระทำที่ปกติวิสัยฉ้อฉลเออเราเคยแตกอะไรนะ เออเป็นปกติธุระ <laughs> ฉ้อโกงเป็นปกติธุระอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้นี่กระทำที่ปกติวิสัยฉ้อฉลเออบิดเบือนกฎหมายและกระบวนการครั้งนี้กลับมาอีกครั้งเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญหกสิบนี่โยงไปตรงนี้เลยจ้ะที่แก้ปัญหาไปแล้วด้วยการกำหนดให้คนที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยเข้ามาปกครองบ้านเมืองประชาชนต้องมีหน้าที่ช่วยปกป้องและรับใช้เพื่อให้บ้านเมืองเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวมทั้งให้คนดีมาปกครองบ้านเมืองอืม ตอนนี้นี่ประชาชนสับสนเพราะมีการยุยงปลุกปั่นโดยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือบิดเบือนอำนาจทั้งนี้นี่ไม่อยากระบุบุคคลนะแต่สิ่งที่ปรากฏตามสื่อเนี่ยนะคะกระบวนการนี้กำเริบเสิบสารมาอีกนะไม่ให้ใช่อ่าไม่ใช้อำนาจนิติบัญญัติที่เรียบร้อยอืมให้ทำบ้านเมืองวุ่นวายและจะเป็นวิกฤตรัฐธรรมนูญเพื่อให้กระบวนการนี้กลับมาการที่สวทำงานเพื่อปกป้องผลประโยชน์ให้ประชาชนตามหน้าที่และอำนาจที่รัฐธรรมนูญกำหนดคนที่จะถูกตรวจสอบเนี่ยคือคนที่ไม่มีหน้าที่แต่กลับก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองจะเป็นคนที่ต้องถูกดำเนินคดีและตรวจสอบว่าอย่างไรมีองค์กรใดอยู่เบื้องหลังที่ทำให้เกิดความปั่นป่วนนี่ท่านว่าแบบนี้ ทีนี้พอเกิดการตั้งโต๊ะแบบนี้ค่ะท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ต้องชี้แจงเหมือนกันแหละนะคะก็บอกว่าขณะนี้ ดี เอส ไอ นี้ได้ตั้งคดีสืบสวนไว้แล้วนะคะ และที่มีการพูดกันว่าไม่มีอำนาจเนี่ยท่านชี้เลยว่าคือไอ้ลักษณะความผิดที่มันเป็นกระบวนการหรือเป็นองค์กรมีผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจรวมถึงเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเนี่ยถ้าเข้าเกณฑ์ในลักษณะนี้ก็คือ ดี เอส ไอ เนี่ยสามารถทำได้ทุกคดีนะคะแล้วก็มีแย้มๆด้วยนะว่าพบหลักฐานสวหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเนี่ยฮั้วเลือกตั้งอืมแหมตัวเลขมันเป๊ะปังอลังเวอร์นะคะ บอกเนี่ยก็มาให้การแบบ ดี เอส ไอ นะส่วนจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ก็อยู่กับคณะกรรมการคดีพิเศษ ยี่สิบเอ็ด คนนะคะบอกว่าไม่มีใครที่จะมาล็อบบี้ได้ ทีนี้ เรื่องคณะกรรมการพิเศษเนี่ยก็น่าสนใจคือท่านทวีเนี่ยพูดว่า ยี่สิบเอ็ด คนนะคะแต่ว่าบางกระแสนี่ก็บอกว่า ยี่สิบสอง คน คือในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เนี่ย ดี เอส ไอ เขาจะชงบอร์ดคดีพิเศษที่คุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นประธานนะเป็นไง แม่ คือประธานก็ถูกมองว่ามันเอ๊ยยังไงยังไงสองฝ่ายนี้เขาเปิดศึกอะไรยังไงกันก็มองเห็นกันอยู่แล้วล่ะนะคะเราก็ไม่ต้องแอ๊บแบ๊วกันก็รู้ๆกันอยู่เนาะอ่ะเอาเป็นว่า ก็คือเขาจะดูว่าจะรับคดีฮั้วเลือกตั้งเนี่ยเป็นคดีพิเศษหรือไม่นะคะ หลังกล่าวหาว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมอั้งยี่ซ่องโจรนี่ที่ท่านสวเขารู้สึกว่าโอ้โหนี่มันร้ายแรงมากมากล่าวหาแบบนี้ยังไงได้ยังไงเนี่ยนะคะ พร้อมกับจับตานะคะคณะกรรมการพิเศษที่ว่านี้จะกล้าพิจารณาหรือไม่ เพราะอย่างที่บอกมันมีปมอยู่ว่าเอ๊ะ ดี เอส ไอ เข้ามาทำได้หรือเปล่ามีอำนาจหน้าที่หรือไม่อย่างไรเนี่ยถ้าไม่มีนี่ โดนฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดเลยนะเพราะไม่ใช่อำนาจตัวเองแต่ว่าเป็นของกกต.อ่าแต่ท่านทวีเมื่อสักครู่นี้ก็บอกไปแล้วว่า ถ้ามันเกี่ยวกับกระบวนการทั้งหมดอ่ะก็ทำได้หมดแหละนะคะ ทีนี้ ทางด้านของเอ่ออาจารย์คารมพลพรกลางก็ถือว่าเป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย เขาก็กังวลนะคะที่ ดี เอส ไอ นัดประชุมบอร์ดคดีพิเศษ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ในคดีฮั้วเลือกตั้งสวเข้าเป็นคดีพิเศษเนี่ยว่าอาจจะขัดกฎหมายเพราะว่าเป็นอำนาจของกกต.คืออีกมุมนึงเนี่ยเขาก็มองแบบนี้แต่ทาง ดี เอส ไอ เขาก็มองว่าเขามีอำนาจหน้าที่ที่จะทำได้แต่ที่แน่ๆศึกนี้เนี่ย ปรากฏว่าบรรดาสวก็เตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนรัฐมนตรีนะคะที่มากล่าวหาว่าเป็นอั้งยี่ซ่องโจรรวมถึงจะลุยแจ้งความแล้วก็จะเปิดอภิปรายด้วยนี่ไงแอนถึงได้บอกว่าศึกนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนและจะจบยังไงเนี่ยนะคะทุกคนอืม น่าน่าลุ้นเนาะ